สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดแกงเผ็ดปลาดุกเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆเราเนาะ เฮ็ดแบบใส่แบบพิธีบ้านๆเรานี่เนาะ เราก็เอาปลาดุกมาเกือกสีเทาแล้วเราก็มาฮุกเอาเมือกมันออกเนาะ ดึงออกเมือกตัวนี้เนาะ นี่เนาะ รูดออกไปให้เบิดเลยเมือกตัวนี้ เมือกตัวนี้แหละที่เฮ็ดให้ปลาดุกคาวเนาะ ที่เรากินแล้วมันคาวหั้นนะ หลังจากนั้นแล้วก็เราก็มาล้างเอาเนาะ มาล้างออกแล้วก็ขูกออกเนาะ เศษดินเศษเมือกมันทั้งเบิดนี่เนาะ เราต้องทำความสะอาดให้เบิด หลังจากนั้นแล้วก็เราจั่งไปคั่วแล้วก็ไปเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดวิธีนี้รับรองเลยพ่อแม่พี่น้องบ่มีคาว แซ่บโลดเฮ็ดกินวิธีนี้ ลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทอดก่อนเด้อ พอหม้อร้อนแล้วเนาะพ่อพี่น้องเราก็เอาปลาดุกใส่เลยเนาะ นี่ ใส่ลงไปปลาดุก ใส่ลงไปเลย